สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ วันนี้มาอยู่กับครูเอนะครับครูเอจะ
อ่ะตบมือ
<laughs> เห็นหน้านี่ก็ตบมือแล้วเหรอ
ตบมือเห็นหน้าซอล่าตบมือแล้ว
โอ้ยตายแล้ว อัปเดตให้ฟังหน่อย
อะไรนะ
ทันไหมเปิดวงเนี่ย
ทันค่ะ
ทำไม ยังม้วนอะไรไม่เสร็จเลยนี่ ตอนนี้
เราต้องหาของอุปกรณ์ที่เรามีในโดมนะคะ
ทำไมเขาไม่ให้เบิกเงินหรืออะไร
ไม่เราอันไหนคือเราทำได้ก็คือ
อ๋อ save ช่วย save ช่วยองค์กรก็ save ได้ก็ save เนี่ยเขาเรียกว่าครีเอทีฟ
เป็น ใครอยากได้ผู้ผ้าม่านไปติดตามบ้านบอกได้นะคะจะทำให้
<laughs>
แบบเลิศเราไม่ต้องซื้อไงเรามีของอยู่แล้วไงละ
เนี่ยเขาเรียกว่ารีไซเคิล
และล่ะ
แล้วมันใช้ได้ตลอดด้วย
ใช่ อันนี้มันจะไปอยู่ในโชว์หัวหน้าด้วยนะ
อ๋อเหรอ
โชว์หนุ่มโจ
แสดงว่าโชว์หัวหน้านี่คือใช้รีไซเคิลโอ้ยโทษครับ
รีไซเคิล
พี่น้องคือมันถ่ายแงนขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าเรายังเป็นความลับอยู่
เยอะแยะเลยข้างหลัง
เราเจาะได้เฉพาะตัวคน ก็ตัวคนก็เต็มกล้องแล้ว
นี่แหละเรา ไม่มีบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่มีใครรู้ว่าเอาทำมาจากอันนี้ทำนี่แหละนี่แหละ แบบนี้
บางสิ่งตะกี้หัวนะ หัวมาจากไหนรู้ไหม
อะไร
ลูกบอลเด็กน้อย
อ้าวใช่ก็ใช่ไงทุกวันนี้ก็ใช่ไง
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ใช่ไหม
ยังใช้ค่ะต้องใช้ลูกบอลเด็กน้อย
ลูกบอลเด็กน้อยที่เตะพี่น้องลูกบอลลูกเป็นยางอ่ะ
แมนลูก
ลูกเบาๆอ่ะ บอกยังไงอ่ะ
มันมีอยู่ลูกบอล หนู หยิบบล็อกหัวให้หน่อยอันหนึ่งตรงนั้นนะที่มันตัวนู่น จะให้ดู
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู
อันนี้เปิดเผยเลยให้ดู มันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะละ แต่ละอย่าง
แต่ละงงว่าคิดได้ยังไงเอาลูกบอลมาทำ แล้วงงมากเลยนะ
มันพอดีหัวไง
ทีแรกแล้วก็ไม่รู้นะ
พอดีหัว
แล้วนี่แหละมาอยู่หมอลำนี่แหละถึงรู้ว่าอ๋อนี่เนี่ยลูกบอลเนี่ยมองออกไหมว่าเป็นลูกบอลน่ะเขามาตัดครึ่งนะเนี่ยเขามาตัด
ลูกบอลที่เขาเล่นกันลูกบอลเนี่ย แต่ต้องวัดให้เป๊ะนะไม่งั้นมันไม่ได้
หนึ่งลูกใช้กี่หัวหนึ่งหัว
หัวเดียว
หัวเดียว
ตอนนี้ลูกบอลก็ประมาณลูกละ80มามั้ง
80 บาท
แมนต่อลูก
แม่หนึ่งหัวแต่80 ตัวนี่
พอนี่มันไซส์ใหญ่ไง แล้วมึงก็กี่หัวแล้วล่ะ
ดูไม่ได้ถ่ายให้ดูไม่ได้
ละ เดี๋ยว ลูกบอลตัดออกมา ลวด ลูกบอลมันจะอ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอาลวด
ต้องใส่ลวดตามนี้โค้ง แล้วก็ทากาวเหลือง แล้วก็คลุมผ้า แล้วก็มายิงเก็บผ้าเก็บขอบกว่าจะได้นะไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย ถ้าเขาทำตามตลาดหัวหนึ่ง200แบบเนี้ยเนี่ยนะ200
แต่เราเอามาทำเองดีกว่า
เนี่ย เรามีทีมงานทำเรามีทีมงานทำอยู่แล้ว
เลิศ แต่ต้องแบบคือต้องคิดไวอะเนาะต้องคิดไปกับ
ใช่ ต้องเป๊ะต้องเป๊ะ
หมายถึงว่าคิดไวว่าเราจะเอาอะไรไปทำดีนะอะไรเงี้ยแบบ
ใช่
กระบะแบบหัวแบบอะไรอย่างเงี้ยว่า ใช้อะไรดีวะอะไรเงี้ย
ใช่ เยอะ
ที่จริงแล้วคิดว่าพวกนี้คือเป็นบล็อกที่เขาหล่อออกมาตั้งแต่ที่แรกเลยนะตั้งแต่ที่แรกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่แรกไม่รู้ไงเขาคิดว่าเขาแบบเป็นบล็อกที่เขาหล่อออกมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่
ก็ตีไปเลยหัวละ 200นะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือ ผู้ในพ็อปอุปกรณ์ของเพลงหัวหน้า
อ๋อ เบื้องหลังก็คือขวดน้ำอัดลมเรานี่แหละเอ้ยขวดน้ำเปล่า
ขวดน้ำอารมณ์ ขวดน้ำเปล่าได้ไงขวดลำเพลินนั่นนั่นนั่นกองอยู่นั่น
ขวดลำเพลินก็ใช้ได้เหรอ
ใช้นั่นไงกำลังกองอยู่
โอเคก็คือเทน้ำออก
น้ำเทกินก่อน
<laughs> อ๋อกินก่อนกินก่อน
กินก่อนสิ กินก่อน
เออกินก่อน
เอาขอเพชรลี่ข้างหลังหน่อยแผ่นหนึ่งเร็วนั่นนั่นนั่นข้างหลังครูเอ๋อะ เพชรนี่ก็เพิ่งมาเพชรรีดเพชรแผ่น
เพชรรีดเพชรรีดม้วนม้วนม้วนเท่าไหร่เพชรรีด
เมื่อ170
ม้วนละ70
170
อุ้ยนี่ จะตัดชุดก็เลยไปถามคิดตันเขา
เอา
ก็เลยไปถามคิดตันจะใช้คิดตันสี่เหลี่ยมชุดเนี้ย
นี่
ก็เลยถามเกรด A เท่าไหร่เกรด
เออ
A 12 บาท
เออ
ตอนนี้แท้ขึ้น 95 บาทแล้วนะ
ใช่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 
เม็ดละ95 บาทแล้วนะจะเป็นลมแล้ว ชุดละน้อยน่าจะไม่เห็นคิดตันแท้แล้วต่อไปมันแพงเกิน
แพงไม่ไหว
หยดน้ำตอนนี้80แล้วแต่ก่อนใช้56
เออ
บาท ของมันขึ้นหลายพี่น้อง
อันนี้ก็100 กว่าบาท170บาท
เดี๋ยวต่อไปบัตรไลฟ์สดน่าจะบัตรละ12,000
นี่ก็เราจะปิดคอ
บัตรไลฟ์สดก็บ่ขึ้นได้เทื่อดอกมีแต่เหมาเหมา ถือกมือละ50 กว่าบาทซื้อเบิ่งโลดพี่น้อง
แมนแมนแบบเลิศ
เบิ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันแพงแฮง
เอานี้ก่อนดี
เดี๋ยวไม่รู้แล้วรู้แล้ว สีเงินใช่ไหม กำลังลองคาบดูไง
ตั้งหู
โอ๊ย
<laughs>
ตั้งหูตั้งหูคุณตั้ง เอามาแฝดสองข้างหูคุณตั้ง
นี่กว่าเราจะได้นะละน้อยนะ
เนี่ยพอหุ้มไปหุ้มมามันก็สวยแล้วนะเนี่ย
เนี่ยมันจะไม่เห็นแล้วเดี๋ยวจะปิ
ใช่ก็จะไม่เห็นอันนี้นะ
ดขอบอีก
โอ้มันสวยดีเนาะ โอเคโอเค สวยมากเลยสวยมากเลย
หุ้มเยอะหุ้มแยะ
เออ โอ้ยไม่ถนัดดูเลยนะทุกคน
ซอกุ้งมาแล้วซอกุ้งเขาเป็นคนจัดการแผนก
แล้ว
ออกแผนกออก
ซอกุ้งแผนกออกเหรอ
เออ
อ๋อผัวเขาเป็นคอนวอยไงเขา
อ่า
เรียนรู้จากผัวเขาเยอะไง
ไปชั้นนึง แต่ติดไม่เท่ากันเอาติดได้ถึงคอนะ
ติดอีกชั้นหนึ่งนะ
ติดได้ถึงคอนั่นแหละ
โอเคค่ะ
แล้วก็เอานี่ทับคอแล้วก็เอากระจก
เออ มีอะไรที่แปลกๆไหมแบบผลิตจาก
กระเทย
โอ้ย
<laughs>
<laughs> อันนี้คือแปลกสุดแล้วใช่ไหมกระเทยเนี่ย
แปลกสุดแล้ว
ไม่แปลกนะกระเทยสาวน้อยเนี่ยไม่แปลกนะ ถ้าอยู่เนี่ยผู้หญิงคือแปลกนะ
ดู
<laughs>
อ่ะ อีหอมเหรอ
อีหอมแปลกมาก มีอันนี้เนาะอันนี้ใช้จากลูกบอลนะขวดน้ำอุ้ยหลายอย่างอยู่
บอลขวดน้ำมันหลายอย่างนะแต่ว่าจำไม่ได้หรอกมันเยอะมันเยอะ
หลายอย่างหลายอย่างหลายอย่าง เนี่ยจากอันเนี้ยเนี่ยท่อ PVC อย่างเงี้ยเห็นไหม
อ่าใช่
นี่ก็ท่อ PVC ท่อน้ำประปามูเจ้านั่น ท่อน้ำประปามูเจ้าไปใส่น้ำ
ทุกคนเอาไปเฮ็ด
มุกข่อยมาเฮ็ดหัวเห็นบ่ล่ะ เนี่ยเห็นไหมเอาให้ดูหัวหนึ่งเนี่ยเอาให้ดูหลังหัวหัวหนึ่งเนี่ยเอาคุณอ่ะ โอ้โหแม่เหมาะมือมากเลยนะ
แม่ถนัดมากเราครู
มาถนัดมากเลยอ่ะ
ยิ่งกว่า
มันพอดีมืออ่ะ
เลิ
ยังไงครูพอดี
ศ อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
นี่คือเสาค่ะไว้โยกไงคะ
โอ้เลิศ
เอาไว้ให้โยกนะเนี่ยสำหรับพระเอกคนเดียวเลย
เพลงวะ
พระเอกเรามีกี่คน
เหรอ
เพลงบอสเพลงบอสให้บอส
เหรอโอ้ยอย่ามาให้โยกเถอะแต่ย่างกับว่าถือขี้อยู่ โอ้ยแต่ขนมีแต่สีสวยๆปีนี้อยากโอ้ยอยากให้เบิ้งอีหลีเด้
บอกเลยว่าปีนี้เวอร์มาก
แต่มันดูไม่ได้อ่ะทุกคนคอยรอดูนะรอดูแบบ วันที่เขาเปิดบอกให้เปิดแล้วจะเปิดให้ดู แหมแต่มันงามแหมไม่แต่มันงาม เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้ปีไหนอ่ะ
ปีไหนอันไหน
เหลืองแดงเนี่ย
ปีนี้หมดเลย
วายมันก็บอกหุ่นอ่ะ
ปีนี้หมดเลย ก็บอกว่าปีนี้หนัก
เหมือนหลุดมาจากหิมพานต์
ปีนี้เยอะมาก
ไม่อยากสปอยเยอะหรอก แต่
ปีนี้หลายหลายลงทุนหลาย
แล้วละชอบชุดหนึ่งรู้ไหมชอบมากเลยตอนนี้เพราะว่าอาจจะเห็นชุดเดียวก็ได้ ชุดเนี่ยชุดดอยข้างหลังเนี่ย
เออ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 
ชอบจริง ไม่ให้ดูหรอกแต่ว่า ก็คือถามละหน่อยว่ามักเนี่ยก็คือพี่น้องก็คือจะฮู้ว่ามันสิเลิศปานใดนะ
มันเลิศ
มันแบบ feel แบบน่ารักอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวจะไปเข้าไปหา
ยายโดมเหรอ
ยายโดมแล้วบ้านพักคนชราแล้วไปก่อนนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปโอ๊ย หาไม่ยกพอดี ทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน part ต่อไปของแม่โดมนะครับ